สามอันดับเจ้านายที่ลูกน้องรำคาญแบบสุดๆเลย แบบแรกครับ เป็นเจ้านายที่จุกจิก จุกจิก ภาษาทางด้านธุรกิจเขาเรียกว่าเป็น micromanagement โอ้โหน่าเบื่อ จุกจิกเรื่องบางเรื่องไม่ควรพูดก็พูดอยู่นั่นแหละ ผมเคยเจอเจ้านายบางคน เอ้า นั่นหยิบปากกาขึ้น อ่ะ จับเมาส์ โอ้โห พี่จะทำงานไม่ต้องพูดถึงขนาดให้หยิบปากกาขึ้น จับเมาส์เฮ้ยเลื่อนเลื่อน cursor มันนี่นิดนึง โอ้โห บางทีการทำ micromanagement ครับ ลูกน้องอึดอัดแน่นอน ลูกน้องรำคาญ แต่เขาแค่ไม่พูด บางทีเขาอาจจะยิ้มยิ้ม แต่ข้างในเขาอาจจะคิดว่าไปสักทีเหอะพี่ ผมทำเองได้ นั่นคือเจ้านายกลุ่มแรกครับ เจ้านายกลุ่มที่สองครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ เอ้ย จะเอาแงะ เอาซ้าย เอาขวา ไปอย่างนี้ ไปอย่างงู้น เอาให้มันชัดพี่ วันนี้คนที่เป็นหัวหน้าอย่างพวกเราเรา เราสั่งการลงไปเนี่ย เขาพร้อมจะทำอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณไม่ชัดถ้าคุณเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วผลงานมันไม่บังเกิด อย่าโทษน้อง เพราะสุดท้ายท้ายสุดคุณก็บอก เอ๊ะทำไมผลงานของทีมงานมันไม่เกิดเลย กลับมาโทษตัวเราเองก่อนว่าเราชัดเจนในแง่ของเป้าหมายหรือเปล่า และหัวหน้ากลุ่มที่สามที่ลูกน้องรำคาญแบบสุดๆเลยคือเจ้าอารมณ์ครับ ขี้เวียนขี้เหวียงโมโหร้ายไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ผมว่าเลยแบบนี้น่ารำคาญแบบสุดๆ อยู่ด้วยแล้วดูดพลังงานนะครับ ก็ฝากเจ้านายที่รักสุดๆนะครับ ทั้งสามกลุ่มนะครับ พยายามพัฒนาตัวเองอย่าเป็นคนกลุ่มนั้นให้ลูกน้องรำคาญครับสำหรับลูกน้องครับ มีเจ้านายกลุ่มไหนที่เรารู้สึกรำคาญแบบสุดๆ นอกจากสามเรื่อง สามกลุ่มที่พี่นันพูดไปบ้าง ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ